สวัสดีค่ะ นางฟ้านะคะหรือว่า อ่าคุณเบลนะคะจากช่อง Shamoy นะคะก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึง Abyss สิบสองนะคะก็ จะลองพูดคร่าวๆเกี่ยวกับแนวทางการผ่านนะคะก็คิดซะว่าเป็นเพื่อนคุยกันกับเพื่อนนะอาจจะไม่ได้ลงเทคนิคอลหรือว่า เทคนิคอะไรที่มันถูกต้องมากมายนะคะคิดซะว่ามันเป็นการคุยกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อนเนาะละกันนะคะเรามาดู buff Abyss กันก่อนค่ะ buff Abyss รอบนี้นะคะ จะเพิ่มประสิทธิภาพของโล่ป้องกันของตัวละครทั้งหมดในทีมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดซะว่าเราเนี่ยมีเกราะนะคะ ตัวละครโล่ รีรันอย่างรอบนี้คืออะไร คือจงหลีนั่นเอง ก็คิดซะว่าโล่เนี่ย รอบเนี้ยมันหนาขึ้น ยี่สิบ นะคะเราถ้าเราเนี่ยอยู่ในโล่แล้วสร้างความเสียหายให้กับศัตรูอะค่ะ มันก็จะปล่อยคลื่นกระแทกเนาะตรงตำแหน่งของศัตรู เพื่อสร้างความเสียหายจริงนะคะ หรือว่า True Damage นั่นเองนะคะ เรามาดูห้องแรกกันก่อนนะคะ ห้องแรกห้องบนนะคะ ก็จะมีตัว ที่เป็นแบบสัตว์ประหลาดจากเมืองซูเมรุนะคะ เป็นแมงป่องไฟกับตัว จระเข้น้ำนะคะ แล้วก็จะมี มนุษย์สองคนที่แบบ summon เป็น งูหรือเปล่าวะ งูกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูในเกมนะคะ เป็นงูกับนก แล้วก็มีมอนไฟจากทางด้านของเมือง อ่า นัตแลนด์นะคะ มอนตัวเนี้ย จะแพ้ไฟนะคะ ส่วนมอนตัวเนี้ยต้านไฟ มอนตัวเนี้ยต้านน้ำนะคะ ข้างล่างเป็นพวก จี โอ กับไพมอน จี โอ วิชาร์ปนะคะ ตัวเนี้ย ต้านต้านหินหรือเปล่านะ แต่ว่าเราต้องใช้โล่หินนะคะ เพราะว่ามันเป็นธาตุหิน ก็จะดีมากๆนะคะ มาดูห้องสองกันค่ะ ห้องสองบอสตัวเนี้ยเป็นบอสธาตุไฟนะคะ ซึ่งเราเนี่ยต้องการใช้ตัวน้ำนะคะ ในการที่จะทำให้บอสเนี่ยร่วงลงมา เพราะว่าตอนที่เข้า phase อะค่ะ เดี๋ยว ตัวละครของบอสตัวเนี้ยมันจะบินขึ้นไป ถ้าใครมีฟูรินะก็คือสบายนะคะ ห้องล่างเป็นบอสตัวใหม่นะคะ จากทางด้านของเมืองแนทแลนด์อีกเช่นกัน มอนตัวบอสตัวเนี้ยพอเข้า phase แรกนะคะ ตอนเจอกันมันจะมีเกจขาวให้เราทำปฏิกิริยาธาตุให้เร็วที่สุด เพื่อให้ บอสไม่บึ้ม ถ้าเราทำทำไม่ทัน บอสจะบึ้มห้อง แล้วตัวในสนามตอนนั้นเราจะเสียชีวิตนะคะ ห้องที่สามนะคะ ตัวนี้ ใครที่มีตัวน้ำเอ้ยไม่ใช่ตัวธนูอะค่ะ สามารถยิงให้มันร่วงได้เนาะสำหรับคนที่ เล่นตัวละครตีใกล้นะคะ แต่ถ้าใครที่เล่นนิวเด็ตก็สาดได้เลย ตัวห้องบนเนี่ยเป็นโกลเด้นอีอีหมาบินหมาหินน่ะอันนี้ควรจะมีตัวหินไปด้วยนะคะคือ มันแอบขัดแย้งกันเหมือนกันนะไอมอนตัวเนี้ยบอสตัวเนี้ย การต้องการตัวน้ำส่วนมอนตัวเนี้ยต้านน้ำนะคะ อืม บอสตัวเนี้ยแพ้ไฟ แต่บอสตัวเนี้ยต้านไฟเป็นธาตุไฟด้วยนะคะ แถม จี โอ หินก็ยังต้องใช้ตัวหินไปอีก ตอนนี้คนที่ต้องให้มันร่วงลงมา เพราะว่าเล่นตีใกล้ก็ต้องมีตัวธนูนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเล่นปฏิกิริยาธาตุ คือรอบนี้ค่อนข้างที่จะงานหินมากๆนะคะ ทีมที่แนะนำนะคะ รอบนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ข้างบนแนะนำให้ใส่จงหลีนะคะ ส่วนข้างล่างก็เป็นจงหลี <laughs> คืออะไรอ่ะนะคะ ข้างล่างอาจจะ ทำยังไงดีให้เราไม่ตายนะคะ เดี๋ยว ฟ้าขอเรียกตัวเองว่าฟ้าแล้วกันเนาะเพราะชินมากกว่านะคะ จะเล่นเป็นทีม อ่าอันไฮแซมแล้วกันนะคะ หรือไม่ก็คนที่ เอ่อมีนิวิเลตนะคะ ก็เล่นนิวิเลตก็ได้เนาะ ก็ฟ้าจะเล่นแบบนี้นะคะ เป็นสองหินข้างบน คู่กับฟูรินะ แล้วก็นิวิเลตนะคะ ห้องล่างเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตัวหนึ่งเอาเป็น นาฮิดะแทนละกัน ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ตัวมูลค่าสูงมากๆนะคะ ในรอบนี้ โอเคค่ะ buff น่าจะแล้วแต่วันแล้วแต่รอบเนาะ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่อง buff ละกันนะคะ ความเสียหายของ skill ธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยอะไรได้ไหม ตัวแรกค่ะ อ่ะ ใช้ชิโรเนนลดต้านทานนะคะ แล้วก็จะใช้ฟูรินะ buff ค่ะ มีเวเลต ulti E แล้วชาร์จยิงยาวได้เลยนะคะ เอามาทำไปไหนมาเนี่ย โอ้โห เราจะมีโล่ขึ้นกระแทกนะคะ จาก buff ของอาบิส ตอนนี้เราต้องรอมันเรียกมอนแป๊บหนึ่งนะ โอ้พี่นิวศาสตร์สไตล์อยู่แล้ว นี่นะคะ จะเป็นตัวของแมงป่องไฟกับ เอ่อ ตัวอะไรวะ งูเขียวหางไหมอ่ะ ไม่รู้ค่ะ ปึ๊บ คือมีนิวก็คือแบบ อุ้ยเป็นนกไฟ เป็นนกไฟกับ ให้น้ำนะคะ มีไหมมีฮอปเลตไหมโอเค ปึ๊บชึบนี่ เปิดโล่จงหลีนะคะ เดี๋ยว อุ๊ย จะปีนทำไมล่ะจงลี่ จะทำให้ฉันดูแย่กับคนดูของฉัน นี่อ่ะยิงต่อนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนิดๆในการผ่าน โอ้คือ มันต้องมีโล่จริงๆอ่ะ แล้วข้างล่าง ไม่มีโล่ไง ปั๊บเหมือนใช้นาฮิดะนะคะ อ่ะเรียบร้อยอ่ะ อือหือ มาถึงใช้กระโดดเลยนะคะ ชึบชึบ นี่เลี้ยงสแต็กนะคะ คนที่เล่นในไฮเซมก็ น่าจะเล่นเป็นกันหมดละเนาะ อืม ลองเข้าขนาดนี้ โอ้ตัวละคร บอสตัวนี้แบบให้ energy ค่อนข้างน้อยนะคะ อ่ะโอเค คุณ combo ค่ะ ทีนี้เราไม่ได้มาสอน combo เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูด combo ก็ได้ นี่ยิงไป โอ้โห ทุกคนเราเลี้ยงกระจกพลาด อืม แต่ไม่เป็นไร โอ้โหตายเลยฮิวอุ้ยขอโทษค่ะ ขออนุญาตเอาใหม่นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ จะบอกว่าฟ้าไปแก้มาใหม่นะคะ มันจะใช้เวลามากกว่าเดิมมากเลยดูสิ อือหือ ไม่แต่ว่าเหมือนห้องล่างจะเร็วแปลกๆอุ้ยยังไม่ทันได้ตีเลยรีบเด้งจังอ่ะโอ้ โอ้ เออ เด้งรัวๆเลย โอ้ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย โอ้น่ายังไงก็ทันนะเนี่ยจริง กดอันติเห็นไหมหลบ ก็หลบไม่ได้อยู่ดีนะคะ นะเราต้องใช้เล่นปั๊บนะคะ อันนี้ไม่ต้องกดอันติแล้วก็ได้นะคะ นี่แหละเอามายิงเฉยๆไปให้มันตายอ่ะ โอเคผ่านแล้วค่ะห้องแรกนะคะ มาต่อที่ห้องสองนะคะ ห้องสอง ห้องสองข้างบน อย่างที่ฟ้าบอกนะคะ มอนตัวนี้จะเป็นตัวที่เราต้องใช้ตัวน้ำ ถ้ามีฟูรินะก็คือ ชิลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนีขึ้นบนเห็นไหมแล้วลูกฟูรินะมันก็จะตามยิงนะคะ เรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะชาร์จยิงที่แบบมันอีนกมันปล่อยออกมานะ ให้มันแบบ เก็บไฟหายนะคะ นี่มันจะล่วงแล้ว มันจะล่วงแล้วทุกคน นี่เตรียมเลยมันล่วงแล้ว เอามันให้ตายตาย ไปอัด อัดเข้าไป มีนิวมีแบบน้องฟูรินะก็คือสบาย ดาเมจ อันนี้นิวซีหนึ่งนะ แรงนิดนึง ไม่นี่แต่เยอะเลย เอาชาร์จสิสิ นี่ใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำห้าสิบสามวิ ห้องล่างห้องล่าง โอ้ทีมตำรวจตายอยู่แล้ว จะบัฟทำไมวะเนี่ยลืม โทษ ทันไหม ทันไหมเนี่ยโอเคทัน อ้าว ทำไมไม่ทันอ่ะ โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฟ้าไปรีห้องอีกรอบนะเดี๋ยวกลับมา กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับ ห้องสิบสองครึ่งล่างนะคะห้องสอง ครึ่งล่างโอเค พูดอะไรมาเนี่ย โอ้ยทำไมมันยากมากเลยจริงๆทุกคน แล้วคือเราต้องเร็วอ่ะคือแบบ ต้องใช้ทุกอย่างที่มีอ่ะคุณตอนเนี้ย โอเค โอ้โหเยี่ยหลัน พลังงานไม่พอ ดูความซวย ความซวยนี้คืออะไรกันเอาละค่ะ ถึงเวลาอัดมอน เดี๋ยวก่อนนะคะพักก่อนตั้งใจเรียนแป๊บนึงนะ โอเค ผ่านไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสิบสองห้องล่าง มาค่ะต่อไปชั้นสิบสองทับสามห้องบน ได้บัฟดีเพิ่มอัตราคีความแรงคี ตัวนี้จะเป็นหมาหินนะคะ มีบัฟทุกอย่างได้ไหม ตีถึงไหมตีถึงไหม ตีถึงบ้างไม่ถึง ถึงบ้าง ไม่เป็นไร นี่เราขึ้นมาอย่างนี้เลย ชาร์จตีชาร์จนอก ลดต้านทานก่อนครับ ตอนนี้เราจะเสียเลือดอะไรช่างมันนะคะอันนี้ครับ ห้องสุดท้ายยังไงก็ทัน โอเค อ่ะหมามันก็จะวางเสาหินนะคะ ให้เราเอาจงลี่ไปอยู่ใกล้ๆนะ แล้วก็วางหินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วิ่งเลย แล้วก็วิ่งนะคะ ค่อยๆวิ่งใจเย็น อ่ะทำลายเสาทีละอันนะคะ มีอันติก็กดอันติไปเลยนะคะจงลี่ นี่มาเข้ามาล่วงมาก็ อ่ะทุกอย่างเหมือนเดิม อ่ะตัวนี้ไม่มีอะไรยาก คุณอาจจะยากแค่ตอนเคลียร์เกต กับ damage ที่ไม่ทัน แล้วก็ พลังงานธาตุของนิเวเลตที่หายไป อ่ะ อื้อหือผ่านแล้ว มาถึง สิบสองครับ สามห้องสุดท้ายนะคะ กลางโดม เพราะเราเล่นพี่อันเนาะ เราก็ให้มันบินไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ยิงนี่ปีกมันสองข้างแบบนี้มันก็จะร่วงนะคะ แล้วก็เราก็อัดทุกอย่างที่มี ให้กับน้องบอส ที่บินได้ นี่อัดตีทุกอย่างปึ๊บ เอ้า อัดตีไม่ออกโอเค
覚えたわよ。私のお家。
ก็ไม่มีอะไรตอนนี้คือมันไม่มีเทคนิคอะไรแล้ว แล้วมันมีแค่ตอนเปิดกับความยุ่งยากของตัวละคร ของบอสเลยเท่านั้นเลยค่ะ รอบนี้ แบกมาก พี่อันแบกมาก พี่อันพี่นิว โอ้โห คุณประธานไม่เพิ่ม อ่ะชิโนบุปิดไป จบนะคะอ่ะจบไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ แนวทางเนาะคิดซะว่า เป็นเพื่อนมาคุยกันแล้วกันว่าจะทำยังไงให้มันผ่านนะคะป้าอาจจะไม่ได้ให้เทคนิคอะไรเยอะขนาดนั้นแต่ก็ลองคุยคุยกันนะคะว่าจะทำยังไงให้มันผ่านเพราะป้าเองก็ไม่ได้รู้เทคนิคอะไรขนาดนั้นเหมือนกันแต่ก็ เดาๆนะคะจากประมาณนี้ว่าบอสมันต้านอะไรบ้างแบบต้องเล่นยังไงต้องสู้อะไรยังไงนะคะก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวยังไงก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปเกนชินกับฮงไกเรื่อยๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ